เชื้อโรค RSV กำลังระบาดอย่างมากในช่วงปลายฤดูนี้ จากข้อมูลที่ได้รับจากศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพบว่า RSV กำลังระบาดอยู่ในพีคสูงสุดในปีนี้ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแต่จำนวนผู้ป่วยต่อรองไม่มากจนกระทั่งขณะนี้ที่อยู่ในช่วงสุดท้ายของฤดูกาลซึ่งจะลดลงในสิ้นเดือนนี้และเดือนธันวาคมก่อนจะระบาดใหม่ในปีหน้าในเดือนกรกฎาคมอีกครั้ง RSV หรือ Respiratory Syncytial Virus พบได้ทุกวัยไม่ว่าจะเป็นเด็กโตและผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน เจ็ดสิบ ปี ซึ่งโรคนี้จะเป็นอย่างรุนแรงในเด็กเล็กต่ำกว่า หนึ่ง ขวบ และผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังเช่นโรคปอดหรือโรคหัวใจ แต่ที่น่าสนใจคือการระบาดในปีนี้เป็น RSV-B มากกว่า อาร์ และ RSV-B มีการกลายพันธุ์ที่ทำให้เชื้อโรคเหล่านี้ดื้อต่อภูมิต้านทานชนิดฉีดและวัคซีนเพิ่มขึ้นทำให้ทางการแพทย์ต้องศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการกลายพันธุ์ของเชื้อโรคนี้ สิ่งที่น่าตกใจคือ RSV เป็นเชื้อโรคที่เป็นแล้วเป็นอีกได้บางครั้งทุกปี ซึ่งอาการจะไม่มากเหมือนเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุแต่ระบบภูมิต้านทานของร่างกายเราไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อซ้ำได้ทำให้เราเชื่อว่าวัคซีนหรือภูมิต้านทานที่ให้จะป้องกันได้ดีในปีแรกแต่ปีต่อไปจะลดลงและติดซ้ำได้อีก และนี่คือสิ่งที่ทำให้เราเสี่ยงมากขึ้นคือปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนใช้ในเด็กการรักษาเป็นการรักษาตามอาการไม่มียาจำเพาะหรือยาที่จะลดอาการข้างเคียงหรือผลของภาวะหลอดลมตีบการให้ยาแอนติลูโคเทรียนส์ มอนทิลูเคอร์สไม่ได้มีผลลดอาการข้างเคียงหรือผลระยะยาวทำให้การรักษาโรคนี้ยังคงเป็นสิ่งที่ยากที่จะทำได้ เพื่อป้องกันโรค RSV และเชื้อโรคอื่นๆที่เป็นแล้วเป็นอีกได้ก็ควรทำตามสิ่งต่อไปนี้ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำสบู่หรือแอลกอฮอล์อยู่เสมอทั้งผู้ใหญ่และเด็กใส่หน้ากากอนามัยเป็นประจำรักษาความสะอาดของเล่นเด็กบ่อยๆหากมีคนในบ้านป่วยควรแยกและงดใช้ของส่วนตัวร่วมกันรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรง สำหรับเด็กที่เข้าเนอร์เซอรี่หรือเข้าโรงเรียนแล้วเมื่อมีการป่วยควรหยุดเรียนทันทีจนกว่าอาการจะหายเป็นปกติเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคอีกทางหนึ่ง แต่นี่คือสิ่งที่น่าสงสัยทำไมเชื้อโรค RSV ที่เป็นแล้วเป็นอีกได้นี้ยังไม่มีวัคซีนใช้ในปัจจุบัน ทำไมยังคงมีการใช้ยาแอนติลูโคเทรียนส์ที่ไม่ได้มีผลเยอะเท่าไหร่ในประเทศไทย ทำไมเชื้อโรคนี้ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ในการรักษาและป้องกัน คุณคิดยังไง มีความคิดเห็นอะไรไหม มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในกลางคนรู้จักกันได้เลย